เออนั่นแหละคุกเข่าสั่น
โอ้คาน
มา มา
เอาคานเออไอ้ครับพ่ออ้วนมาได้ใส่ครับ โอ้ย พ่ออ้วนมีหยังมาฝาก
พี่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องpaoตามติดชีวิตช้างนะคะ มารับชมมิ่งค่ะวันนี้ เช่นเคยนะคะ อยู่กับมิ่งมงคลนะคะ
เออเดี๋ยว ไปแล้วไปแล้ว
<laughs>
มา พี่
ไปใส่กันน่ะ ไปไหนกันน่ะ เอาอ้อยให้คุณแม่เหรอ เพื่อนยืดคอ
เอาแม่ผมจะเข้าไปบ่ได้
<laughs>
แม่ผมไปบ่ได้ เอา
สิเขาไปหาแม่ติมิ่ง
ถูข้อเบิ่งล่ะ ขั้นข้อแล้ว เอา
เสียง
ครับอย่างเดียวเลยตอนนี้ ขอกิน
อุ้
เฮ้ยตกใจตกใจ
ยมันยังล่ะ เสียงนึกว่าได้เสียงอหย่างเตมิงโอ้
เออ ตกใจกำลังสิเรียนเลย
ย
โอ้ยเนาะ มาพี่ มา มา ไปขอกินเนี่ยกับแม่
ผมสิกินนมครับ
เรียนบ่
กินนมบ่ เพิ่งมาหาแม่ซื่อๆ หาแม่ซื่อๆครับกินหอดครับ
เอา เอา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 
ถอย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 เลยเจ้าถอย
เอา ครับ
ดูสาวปีใหม่ สาวปีใหม่ สาวปีใหม่ ยังพูดนะดู วิ่งมาหาผู้บ่าวบ่หาบ่าวดาวบ่พูดนะ <laughs> ดูโอ้โห แล่นมาได้ไกลเลย
ครับ
โอ้ยเพิ่นฝ่าวแลนมาหาผู้บ่าวแหมสาวปีใหม่แหม หาบ่าวดาวแหม
อ๋อนี่สิไปไหนนี่เอาพี่ เอา
<laughs>
สิไปไหนนี่ ย่างอ้อมเลย ไปแล้วไปแล้ว
ไปเล่นกับพี่ๆบ่มิ่ง
เออ สิไป
ไปเล่นกับพี่ๆบ่
คุณ มาพี่ อุ้ย อุ้ย อุ้ยเอา มาพี่ โอ้โหแน่แน่แน่ แน่ เอาไหม
คานดิ
เขาน้ำคุกเข่าน้ำ
คานหน่อยเร็ว
คุกเข่า
คานโชว์หน่อยเร็วมิ่ง
คุกเข่า คุกเข่าก่อนคุกเข่าก่อน คุกเข่าด้วย คุกเข่าน้ำ คุกเข่าก่อน คุกเข่าก่อนนี่ไหมสองข้างสองข้าง คานมา มา คานมาเออเอาไหมอุ้ยเอาคุกเข่าก่อน คุกเข่าก่อน คุกเข่าคุกเข่าสองข้างเร็วๆคุกเข่า คุกเข่าลงนี่แหมเอาไหม คุก เอาไหมเอาไหม คุกเข่าก่อนเร็วๆอุ้ย คุกเข่าก่อน โอ้บ่เอาเรื่องไปเลยสงสัยหนักกุ้งวะ
ไปแล้ว <laughs>
อาจารย์นี่เด้อ มา พี่ มาพี่อุ้ย
เหยียบตีนเหยียบตีนโอ้
เดี๋ยวขาอีก
ยทำไมต้องเหยียบเท้าคุณตาด้วยมิ่ง
จางนักเรียน
นี่
เสียงไหน คุกเขา ไม่กินเนาะมัน คุกเข่ากัน บ่เอาคุกเข่านี่ไง คุกเข่าปุ๊บ คุกเข่ากัน
มันคุกแบบไหนครับพ่อ
คุกเข่า เอาเบิ่ง
ผมลืมแล้วครับผมจำไม่ได้
คุกเข่ามาสิแหม่คุกเข่ามาสิแหม่เออนั่นแหละคุกเข่าสั้นอันนี้
เฮ้ย โอ้
กันมา
คาน
มาหนึ่ง
เอาคาน
สอง
ได้29มิ่ง ได้29เอง
เอาอีกไหมเอาคุกเข่าไป
เอาคุกอีกเอาคุกใหม่คุกใหม่ลูก
คุกเข่านี่แหม่คุกขานี่แหม่คุกเข่าก่อน เอา คุกเข่า คุกเข่าก่อนคุกเข่าเอา คุกเข่านี่แหม่เอาคุกเข่าเอาไหม คุกเข่าก่อน คุกเข่าเร็วๆคุกเข่า
อ่อนแล้วได้เดินอ่อนแล้วเนี่ยผมกินนะครับ
คุกเข่านี่แหม่คุกนี่แหม่เอาคุก คุกก่อน
ผมลืมครับลืมโอ้ผมสินอนแล้วบัดนี้
เอาขามา ขามา โอ
โอ้ย้เนาะ
ย คุกเข่า
ทำบาปสั่งหน่อยเนาะ
อุ้ย คุกเข่าก่อนนี่แหม่ บ่เอา นี่แหม่ง้อขานี่แหม่ง้อเอาคุก
เดี๋ยวพ่อเปาก็ตกหลุมเลยนี่
ผู้ใดไม่เห็นยังไงวะ
เดี๋ยวตีลังกาตกหลุมเลยนะ
คุกเข่า บ่เอา คุกเข่ารอ คุกเข่าก่อนนี่
โอ้ตกหลุมตกหลุม
โอ้ คุกเข่า คุกเข่าก่อน คุกเข่า
ผมจำไม่ได้ละพ่อป้าคุกเข่าแบบไหนคุณอ่ะพ่ออ้วนมีการเบิ้ลรถอีกเด้พ่ออ้วนนี่เอ้ย ได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้วอุ้ยมาได้ใส่ครับพ่ออ้วนมาได้ใส่ครับ เอ้ย พ่ออ้วนมีหยังมาฝากผมบ้าเนี่ย
โคกสิกินอยู่บ่
โอ้ได้น้ำโค้ก
ไปอีกแล้ว หาอย่างอื่นด้วยเบื่อมา มาพี่ มาพี่ ตาม ดู
พ่ออ้วน พ่ออ้วนพ่ออ้วนพ่ออ้วนครับเมื่อกี้เขาบอกผมไปน้ำ
เข้าก่อนเข้ารอ รอเลย
เอา
รอ
ภูเขาน้ำ
อื้อหือ
เสียงสั่งห้องไว้เลย ภูเขาน้ำ
น้ำแข็งยังละลายแล้ว
ภูเขาอุ้ย เอา ไม่เอาคุกเข่าด้วย นี่แม่นี่แม่คุกเข่าคุกเข่า คุกเข่าก่อนเออ คุกเข่าเอาคุกเข่า คุกเข่านี่แม่คาดมาสิแม่
กินน้ำแน่
โอ้ยได้บ่เนาะนี่เอา
อะแข็งอะแข็ง
อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วไกลแล้วเอาเฮ้ย
โอ้ย นี่ช็อกโกแลตตัวนี้แม่
คุกเข่า คุกเข่าบ่อุ้ย คุกเข่าด้วย ไม่เอาคุกเข่าก่อนเอามาป่อนนิ่งนะเพื่อน
เอาเนี่ย เนอะ
เอามาป่อนนิ่งเอาลุกมา เอามาป่อนนิ่งน้ำได้แล้วเอามาป่อนเลยลุกมา ลุกมาลุกมานิ่งกินน้ำ เร็วๆลุก บอกกล้าวะ
เอาช็อกโกแลตให้มิ่งกินด้วยแล้ว
มาพี่ มาพี่ลุกมา นี่เอานี่ป่อนนิ่งนี่
และขิงขิง
นี่เอานี่ป่อนนิ่ง ตัวเล็กอยู่นี่นี่เอานุ่มไอ้นิ่งอย่ามามาพี่อย่ามาบอกเฮ้ย
ขิงน้อย
ดูไง เอา นี่ใช้มือ นี่สิเอาใช้มือมิ่งมั้ง บ่กล้านะ
เอาเดี๋ยว
ย่าน เอานั่งลงจ้ะ
มิ่ง
เอามาเดี๋ยวพอเป่าก่อน
ช็อกโกแลต มิ่งกินช็อกโกแลตกับป้าอ้วนแล้วมิ่งแล้ว
อู้ยังดอกหนึ่งขึ้นน่ะ
ผมชอบนมเม็ดครับ
ช็อกโกแลตมันขมเนาะมันออกขม
พี่มาพี่เบียนมาเบียนมา
ช็อกโกแลตขมมามิ่ง
หาผู้ว่า เบียน เบียน พี่มาพี่
เดี๋ยวรอก่อน
พี่หาผู้ว่าเร็วๆลงไปนั่ง
เดี๋ยวรอ
ไปนั่ง
รอเลยรอสิ รอก่อน
เออนั่งลงนั่งลง
รอ
เออนั่งลง
พ่ออ้วนในยังกินให้ผมกินน้ำนะคร
บ่ มาข้างยังมันันี่
บ
กินน้ำแน่
พ่ออ้วนในยังกินน่ะ
เฮ้ยรอเขียนคิวอี
พ่ออ้วนน้ำอีหยังมันคือเป็นแบบนั้นพ่ออ้วนแต่ยังกินให้ผมกินน้ำ
มะนาวโซดาครับสวัส
มะนาวโซดา
เพิ่นว่าเพิ่นบ่กินน้ำหวานอันนี้ก็มีน้ำหวานคือกันน้ำตาลคือเขา
อันนี้ก็มีน้ำตาลเหมือนกัน
รอ
น้ำตาลไหลไป
เลยไม่เอารอ นิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยถังน้ำพวกมันแตก
รอก่อน เอาไว้ดีป่ะ
กินแบบบ่มีน้ำตาลมาสิ
แห้งหลายก็โคก
เลยหลายกว่า
รอ
น้ำตาลหลาย
โคกอีก
รอสิ
เปอร์เซ็นต์หลายก็โคกอีก
เพิ่นสิลดหุ่นเนาะ
มัน
เพิ่นว่าเพิ่นสิลดหุ่นบ่
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ถอย เฮ้ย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  ตูนถูดากอีก
ขนาดบ่ได้อันอาบน้ำเลยนี่มิ่งขั้นให้หยังลูก
ขั้นถูดากขั้นดาก
ขั้นตูดเหรอ
ขั้นตูด
พูดไม่สุภาพเลยพ่อเปานี่เอ้ย
ครับก่อนรอก่อน
เอาคนลาวเนาะคันดากเนาะคนลาว
รอยังวะอุ้ย
ขั้นดากวะมิ่ง
รอ อีก
อ้าว
เออ ตดซะเนาะ
อีก
เพื่ออีหยังเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวก็เผลอตด
กูบ่อยากใส่
โอ เค
เอาคือบ่กินเอามากินกินว่าเป็น
มัวไปกินว่ะ
เอาใส่ปากมั้ย กินบ่
กินด้วย
ใช่บ่ เอา
มันจะของแซ่บ
โอ้
นี่ไหม
นี่ปวดก็ไปกินต่อ
กินมาเจ้า
ย้ายเขียว มาพี่มาพี่มาพี่ใกล้แล้ว ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมเข้ามาให้คะแนนน้องมิ่งด้วยนะครับผม ก็สนใจรายละเอียดก็ เดี๋ยว ว่าก็เดี๋ยวติดต่อมาด้านล่างคลิปนะครับเดี๋ยวก็ปักหมุดไว้นะครับก็ลากันแล้วครับสวัสดีครับมิ่งมาสวัสดีครับเอ้าครับรอ ครับ